ดูฉลากโภชนาการให้เป็นช่วยลดสี่โรคร้าย นอกจากรสชาติความอร่อย อีกอย่างที่ต้องคำนึงถึงคือสารอาหาร ส่วนผสมปริมาณพลังงาน เพื่อสุขภาพที่ดีไม่เสี่ยงเป็นโรคร้ายค่ะ ตรวจสอบพลังงานลดเสี่ยงโรคอ้วน ถ้าเป็นอาหารว่างของกินเล่น พลังงานไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ ต่อหนึ่งหน่วยบริโภค ถ้าเป็นอาหารมื้อหลักควรอยู่ในช่วง สี่ร้อยถึงหกร้อย กิโลแคลอรี่ ต่อหนึ่งหน่วยบริโภค และในหนึ่งวันไม่ควรได้รับพลังงานเกิน สองพัน กิโลแคลอรี่ค่ะ ตรวจสอบน้ำตาล ลดเสี่ยงเบาหวาน กินน้ำตาลไม่ควรเกิน ยี่สิบสี่ กรัมต่อวัน หรือประมาณ หก ช้อนชาต่อวัน เพื่อลดความเสี่ยงการเกิดโรคอ้วนและโรคเบาหวานค่ะ ตรวจสอบไขมันลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ควรได้รับไขมันไม่เกิน หกสิบห้ากรัมต่อวัน เพื่อลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ ถ้าต้องการพลังงานเพียงวันละ สองพัน กิโลแคลอรี่ ตรวจสอบโซเดียม ลดเสี่ยงโรคความดันสูง ควรได้รับโซเดียมไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน หรือเกลือประมาณ หนึ่ง ช้อนชาต่อวัน เพื่อลดความเสี่ยงการเกิดโรคความดันสูงค่ะ ปัจจุบันก็มีฉลาก จี ดี เอ ที่แสดงค่าพลังงานน้ำตาลไขมันและโซเดียมในหนึ่งหน่วยบรรจุภัณฑ์อยู่บนซองถุงของผลิตภัณฑ์อาหาร ให้เราได้ตรวจสอบกันได้ง่ายขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงจากโรคร้ายต่างๆค่ะ ติดตามเอินเวย์การแพทย์จีนสมัยใหม่ ช่วยให้คุณมีสุขภาพดีได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า